แต่10 วินาทีสุดท้ายก็ตีเสมอได้
อือหือ
เหมือนลิเวอร์พูลเมื่อคืน
ใช่ครับ <laughs> อย่าพูดเลยคุณสมจิตช้ำ อายุ 18 ปีเองนะครับแรมโบ้เล็กตอโยธาครับลูกศิษย์ของคุณเบิ้มภูดินครับนักชกจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ สูง 173 เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก 64 กิโลกรัม วันนี้เจอกับลูกศิษย์ของดามศรีจันทร์ครับ
ครับ ซึ่งครูดามเองก็เป็นครูที่เปิดยิมมวยมาหลายสาขา
และตอนนี้เหลือกี่สาขา
เหลือ2 สาขาแล้วก็ปิดเรียบร้อยครับ
ครับ
<laughs> อย่าว่าแต่ครูดามครับสมจิตยิมก็ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าปิดแล้วนะฮะ
เพราะว่าเพื่อป้องกันนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
ถูกต้อง
-19 ครับ
ครับ
ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันครับคือตอนนี้ไทยไม่ช่วยไทยไม่ได้ละเราต้องมาสามัคคีกัน
ถูกต้อง รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมครับดูแลตัวเองให้ดีครับฝากให้ทุกคนไทยนั้นผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับร่วมด้วยช่วยกันจับมือกันแล้วไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เดินเข้าหาครับ ขยับเข้าไปครับเตะพับในครับแรมโบ้เล็ก วันนี้ได้ใหญ่เลยนะครับแรมโบ้เล็กครับออกซ้ายหน้าครับ แต่ก่อนนี่เขาบอกว่าใส่หน้ากากเข้าหากันไม่ใช่เรื่องดีครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันไม่ได้แล้วครับ
เมื่อก่อนเนี่ยใครใส่แมสถือว่าเป็นคนป่วยครับแต่ตอนนี้ คนใส่แมสคือคนไม่ป่วยครับ ป้องกันไว้ให้ดีครับโอ้โหแข้งซ้ายสวยครับ
ออกซ้ายหน้าดีมากครับแรมโบ้เล็กคนนี้ เก่งขึ้นมาตามลำดับเลยนะครับนี่ชกอยู่ที่ประจำที่มวยดีวิถีไทยสนามมวยบลูลีน่าครับ
ครับ
โดยการสร้างของสจ.ดร.วิชิตอ่องละออแล้วก็เบิ้มภูริน
แม่เตะขวาต่อยขวานี่สวยงามครับ มีลูกชุด บาเบกเองนี่ยืนหมัดเกรงหมัด แน่นเลยครับ โอ้ย
หมัดขวาครับมันสุดเหยียดไปหน่อยครับออกซ้ายหน้าสวยครับ
ถือว่าเป็นมวยออกซ้ายธรรมชาติได้สวยครับสำหรับ โอ้ยแม่
ถีบซ้ายครับ ขยับเตะพับในครับ
ทั้งคู่ยืนมวยกันใกล้ๆครับขวากับขวา
ก็ถือว่าเปิดเกมไปเร็วนะครับคู่นี้ครับไม่มีการประหยัดอาวุธครับหมัดขวาตรง
จับขวาและจิ้มขวาติดกาด แรมโบ้เล็กขยับเข้าหา
ถือว่าเป็นการชกคาดเชือกครั้งแรกด้วยนะครับโอ้ยหมัดขวานี่เต็มกกหูครับ
เอ้า กรรมการต้องสับนับแล้วครับ ผมว่านับ8ครับ8แน่นอนเพราะ8เป็นเลขมงคลครับ
ครับผม infinity นะครับเพราะฉะนั้นนี่1 2 3ครับ infinity นี่นอนยาวๆหรือเปล่าครับโอ้ยแทงเข่าซ้ายครับแรมโบ้เล็ก
เมาครับที่โอ้ย แม่
ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับจังหวะออกหมัดของบาเบกฮากี้ครับ
รอบวกรอสวนเช่นเดียวกันครับสำหรับบาเบก
หมัดขวาครับหมัดขวา
เอ๊ะ รับเยอะไปฮะโอ้โห เข้ากกหูครับ เซครับยังพยักหน้าสู้ เลข
เลข 10
8 ครับเลข 8 แต่ว่าจับครับ
เลข8เลข8 เลข 8
โอ้
เป็นการชนะแบบ technical knockout ของแรมโบ้เล็กตอโยธาครับโอ้โหหมัดขวาครับยืนให้ต่อยเลยครับ บาเบกยืนให้ต่อยครับแล้วจะไปเหลืออะไรครับ
ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดครับสำหรับไฟแรกของแรมโบ้เล็กตอโยธาครับ
ไปแล้วนะครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับ
ขึ้นไปอีกแล้วเหรอครับ
ขึ้นไปแล้วครับ
โอ้โหเห็น
เห็นไหมฮะคุณสมจิตเห็นหรือยัง
นี่ไง
เห็น
มาดูภาพช้าๆชัดๆครับโอ้ขวานี่ถากๆไปครับแต่ว่าอย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับว่า โอ้โหนี่ซ้ายก้านคอติดกาด
โอ้นี่ซึมแล้วนะครับหมัดนี้ครับขอไปครับแข้งขวาครับซ้ายก้านคอ
หมัดนี่โดนถากๆทิ้งทั้งไหล่แบบนี้ครับ มันมึนแล้วครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ทิ้งสุดไหล่ครับ สำหรับแรมโบ้เล็ก
เกิดสวยครับกับไทยไฟท์ของเราครับ
นี่ผลก็อยู่ในมือผมแล้วฉะนั้นก็ประกาศเลยฮะ
ผลมาแล้วนะครับ
เห็นกับตาเมื่อกี้แล้วนะฮะภาพช้าเราก็เห็นกันแล้วนะครับฉะนั้นก็ประกาศเลยแล้วกันครับ
ครับ
และผู้ชนะของเรานะครับ ได้แก่ แลมโบ้เล็ก from Thailand
ก็เป็นชัยชนะของแรมโบ้เล็กตอโยธาครับลูกหลานจากจังหวัดชัยภูมิ
โอ้โหเป็นไงตัวละครใหม่ไม่ธรรมดานะครับนี่อาวุธลับใหม่ของไทยไฟท์มาเรื่อยๆคุณโบ
อย่างที่เราประกาศไปนี่คือการ
ครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ได้ในยกแรกเท่านั้นเองครับ
ถูกต้องนะ
ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ